สบายดีทุกคน สบายดีทุกคนเด้อจ้า <coughs> มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดยำปลาหมึกกินทุกคนจ้า ยำปลาหมึกสายเนาะ อันนี้ก็ลวกแล้วทุกคนจ้า ปลาหมึกสายใส่เส้น ใส่เส้นร่อนหรือว่าวุ้นเส้นเนาะทุกคนจ้า มายำปลาหมึกกินกันจ้าทุกคนแบบแซ่บๆเนาะ อาการ <coughs> มื้อนี้เป็นอาการบ่ดีปานใดก็เลยอยากกินแบบเผ็ดๆนะจ้าทุกคนจ้า เอาไปเบิ่งเลยเนาะเครื่องเครื่องผสมอันหรือว่าวัตถุดิบเฮามีหยังแหน่หลักๆเฮาก็จะมีปลาหมึกเอ่อมี วุ้นเส้น มีกะรอทหรือว่าแครอทเนาะทุกคนจ้ามีกะรอทเครื่องปรุงของเฮาก็จะมีผงนัวมีน้ำตาล มีน้ำปลา มี น้ำกระเทียมดอง แล้วก็จะใส่ปลาแดกนำนะทุกคนหรือว่าปลาร้านั่นเองแล้วก็ พริกตำจ้าจะใส่เป็นพริกแห้งเนาะมื้อนี้แล้วก็มีน้ำเชื่อมอีกนะจ๊ะทุกคนจ้า ไปเบิ่งกันเลยเนาะลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะทุกคนจ้ายำเลย อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะน้ำเชื่อมที่เฮ็ดไว้แล้วเนาะ ใส่น้ำเชื่อมอยู่ประมาณนะ สองบวงเนาะ สองหรือสามก็ได้เนาะทุกคน สามบวง จากนั้นเราก็จะ พริกเข้าลงเลยจ้าพริกกระเทียมโขลกไปแล้วนะทุกคน พริกกระเทียม น้ำกระเทียมดองจ้าน้ำกระเทียมดองใส่อยู่ประมาณ สองบวงนะทุกคน น้ำตาล ผงนัวจ้าไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อแต่ว่า บ่ใส่ก็บ่แซ่บนะทุกคนจ้าน้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาก็จะประมาณหนึ่งบวงนะทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาแดก จะอยู่ สองบวงสองบวงสองบวงตักกินนะทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่มะนาวลงไปเลยจ้า แบบเผ็ดๆแซ่บๆนะทุกคน มื้อนี้เป็นอาการ เป็นคือสิไข่นะทุกคน น้ำมะนาวจ้า อืม แบบแซ่บๆเลยน้ำยำ แซ่บๆแซ่บๆ ซีมเนาะ เติมน้ำปลาแดกลงไปเลยทุกคน อือหือคือแซ่บ โอเค เรียบร้อยทุกคน ใส่เครื่องเขาลงไปเลยเนาะ หมึกเขานะคนจ้ะ หมึกสายนั่นเอง หมึก แครอท เส้นร่อนเนาะ ไผมักก็ใส่เด้อเส้นร่อนไผบ่มักก็บ่ใส่อันนี้ จะกินแบบ กินยำแบบแทนข้าวเลยนะทุกคนจ้ะเลยบ่ อยากใส่เส้นร่อน คือแบบว่าน้ำยำเฮา จุดจาดจุดจาดสุดซาดเลย กินผู้เดียวนี่เนี่ย แซ่บทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่ ผักเขาลงไปเลยนะทุกคน ผักเราก็จะตัดเอาแบบนี้เลย ใส่ตั้งซ้ายนี่ อันนี้ปลูกเองนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ผักสวนครัวนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้นหอมไปด้วยค่ะ ต้นหอมนี่ก็ปลูกเองนะพี่น้อง เรียบร้อยจ้า นี่คือผัก ผักสวนครัวน้อยๆของเราเนาะ บางคนก็เจ้าก็จะบ่มักกันนั่นใส่อันนั้นเส้นร่อนเนาะ คันยำเส้นร่อนก็แต่เส้นร่อนแต่ว่า อันนี้มักใส่ แครอทก็ซอยอันนั้นโพดน้อยพอทุกคน โอเคทุกคนจ้าเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็จะ เสิร์ฟเลยจ้าใส่จานนี้ จานของเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะจ๊ะ ผักข้างเคียงเฮาก็บ่มีหยังเนาะมีแต่หมักแตงสลัด แล้วก็พริกหวานจ้ะ โอเคนะจ๊ะนะจ๊ะ ลงไปเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ นี่จ้ะ ป้าโทพี่น้องเอ้ยกินผู้เดียว ทุกคนจ้า เป็นอย่างไรบ้าง กินคนเดียวได้นี่นะ กินหมดบ่นี่ กินหมดบ่จ้า โอเคจ้าทุกคนจ้าคลิปนี้ก็ แค่นี้เด้อจ้าขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของเราเนาะโอเคจ้าบ๊ายบายขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย